รักหมดใจแล้วใจเกิดหมดรัก เราจะบอกตรงๆ หรือว่าถอยห่างอย่างไหนจะได้เปรียบเสียเปรียบมากกว่ากันนะคะ มาฟังความเห็นดีๆจากคุณหมอพันศักดิ์สุกฤกษ์กันค่ะ
น้องๆว่าบอกรักกับบอกเลิกอันไหนพูดง่ายกันครับ บอกรักนี่พูดง่ายกว่าเหรอ บอกเลิก ในความเป็นจริงก็คือนะครับมองเสมือนว่าบอกรักจะยากกว่า แต่บอกเลิกนั้นต้องใช้ศิลปะในการบอกมากกว่าคือบอกรักเนี่ยน้องก็แค่สมหวังหรือผิดหวังแค่นั้นใช่ไหมครับแต่ตอนบอกเลิกเนี่ยมันอาจจะตายคนเดียวหรือตายทั้งครอบครัวก็ได้ใช่ไหมครับ เราเคยเห็นไหมครับว่าพ่อแม่ขัดขวางไอ้หนุ่มยิงทิ้งทั้งพ่อแม่ทั้งผู้หญิงเลยเห็นไหมครับผมการันตีได้เลยแบบนั้นนะบอกตรงๆน้องๆจะต้องเรียนรู้สักนิดหนึ่งว่าโดยหลักจิตวิทยาแล้วแม่ส่วนใหญ่ก็จะดูแลลูกชายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นลูกชายเนี่ยเวลาอยู่ในบ้านก็จะมองเหมือนรู้สึกว่าผู้หญิงต้องเอาอกเอาใจเขาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นพอมีผู้หญิงคนหนึ่งไม่เอาอกเอาใจเขาขึ้นมาพูดตรงๆขึ้นมาส่วนใหญ่เขารับได้ไหมครับ ไม่ได้แล้วเขาจะทำยังไงครับเขาจะมีปฏิกิริยาอยู่สามอย่างครับอย่างที่หนึ่งก็คือคิดว่าตัวเขานั้นไร้ค่าผู้หญิงบอกเลิกเมื่อกี้ใครไม่รู้บอกว่าฆ่าตัวตายไปเลยกระโดดตึกก็เคยเห็นจริงไหมครับ อีกพวกหนึ่งทำไมทำให้หน้าฉันเสียฉันเสียหน้าเพราะฉะนั้นเธอต้อง ตาย คุ้มไหมครับกับไอ้ผู้ชายแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาสองอันนั้นแล้วเราไม่เอาทั้งสองอย่างเราก็ต้องเดินสายกลางถูกไหมครับสายกลางนี่เขาเรียกว่าสายการทูตเข้าใจไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่ารักหรือเลิกน้องๆหัดใช้วิชาการทูตบ้างแต่สำหรับน้องๆซึ่งไม่รู้จะจัดการยังไงกับ แฟนที่เป็นผู้ชายคนนั้นนะครับวิธีการที่ดีที่สุดก็คือให้ผู้ชายคนหนึ่งจัดการใครรู้ไหม พ่อพ่อเขาจัดการได้รับรองนี่การันตีสุดท้ายแต่อย่าเพิ่งถึงพ่อเอาแบบเราก่อนอะไรไหมอยากจะรู้ไหมครับทำไมผู้ชายจะไปจากเราถ้าเราอยากเลิกอันที่หนึ่งทำตัวบ้าๆบอๆเข้าไว้ เขาทนไม่ไหวเราเช่งแต่งตัวเป็นอีบ้าควงไปเขาก็ทนอายเพื่อนไม่ได้จริงไหม อันที่สองทำตัวแบบนางร้ายสุดๆอยู่ไหนบอกแค่เดี๋ยวนี้นะโทรศัพท์ทุกเวลา ในที่สุดมันก็ทนไม่ได้น้องว่าจริงไหมครับและถ้าเกิดยังสองอันนั้นไม่ได้นะวิธีเด็ดขาดสุดท้ายครับหาแฟนใหม่ให้มัน มันจะรีบไปครับนะง่ายไหม ทั้งสามอย่างนี้เป็นกุศโลบายไหมน้องจำไว้นะจะประสบความสำเร็จในชีวิตนั้นอย่าชนนะครับอย่าชนเวลามาอย่าได้ประทะจากไปอย่าได้ติดตามนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไปจากเขาไปเงียบๆอย่าไปชนมันตรงๆเสียเวลาสุภาพสตรีแบบเราหมดเลย
ขอบคุณคุณหมอครับ
ขอบคุณค่ะ โอ้โห ได้เคล็ดลับเจ๋งๆ work work นะคะ ในการที่จะถอยห่างออกมา